สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 สิงหาคมเนี่ยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยเป็นการปิดผสมนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ปรับตัวลงแรงถึง 4% ระหว่างสัปดาห์ มาปิดที่ระดับ 4,057.66 จุดนะครับ โดยเฉพาะวันศุกร์ ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีปรับตัวลงแรงในรอบวันเนี่ยมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ จากที่นายพาวเวลประธานธนาคารสหรัฐเนี่ยหรือว่าเฟดเนี่ยมีการกล่าวสุนทรพจน์ในงานประชุมเฟดที่แจ็คสันโฮลว่าเฟดเนี่ยจะยังคงดำเนินนโยบายการเงินเชิงรุกต่อไปนะครับ เพื่อสกัดเงินเฟ้อซึ่งอาจจะส่งผลลบต่อเศรษฐกิจ ส่งผลให้มีแรงขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนำโดย Microsoft Apple Amazon Google แล้วก็ Nvidia ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 2% ระหว่างสัปดาห์นะครับ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 2170.04 จุดนะครับ โดยมีแรงหนุนจากข่าวที่สหรัฐและจีนเนี่ยใกล้ข้อสรุปประเด็นการตรวจสอบบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ รวมทั้งข่าวการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่อาจจะออกมาเพิ่มเติม ส่งผลให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นนำตลาดอย่างเหมยฉวน อาลีบาบา JD.com รวมทั้ง AIA แล้วก็ Tencent นะครับ ซึ่งหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ถูกขายฉุดดัชนีลงไปในสัปดาห์ก่อนหน้า ก็หลังจากที่นายพาวเวลประธานธนาคารสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยกล่าวในการประชุมประจำปีของธนาคารกลางที่แจ็คสันโฮลในวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเฟดเนี่ยยังต้องดำเนินมาตรการการเงินที่เข้มงวดต่อไปนะครับ แม้อัตราเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวลงก็ตาม ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อภาคครัวเรือนและธุรกิจ ส่งผลให้ในวันนั้นเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็มีการปรับตัวลงแรงมากสุดในรอบวันนะครับ อย่างที่กล่าวมานะครับ ทั้งนี้เนี่ยตลาดกังวลว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกของเฟดเนี่ยจะส่งผลกระทบทางลบต่อเศรษฐกิจนะครับ โดยที่นายพาวเวลประธานเฟดเนี่ยก็ได้กล่าวว่าแบบตรงไปตรงมาว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องคุมอัตราเงินเฟ้อสหรัฐนะครับให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 2% นะครับ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมเนี่ยแม้อาจจะถึงจุดสูงสุดไปแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะให้เฟดมั่นใจว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะมีทิศทางปรับตัวลงต่อนะครับทำให้ยังคงต้อง คงนโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไปจนกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายที่ 2% นะครับซึ่งก็ถือว่าห่างไกลจากระดับปัจจุบันค่อนข้างเยอะครับ นอกจากนี้เนี่ยนายพาวเวลก็ยังกล่าวถึงการตัดสินใจในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด ในครั้งถัดไปนะครับนั่นก็คือปลายเดือนกันยายนนะครับว่าก็คงจะขึ้นอยู่กับข้อมูลเศรษฐกิจที่ได้มาจากนี้นะครับโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานเดือนสิงหาคมที่จะประกาศในวันที่ 2 กันยายนนี้ครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อในวันที่ 13 กันยารวมทั้งตัวเลข Housing Indicator นะครับเพื่อที่จะนำมาประมวลในการตัดสินใจการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดไปว่าจะขึ้นอีก 50 basis point หรือว่า 75 basis point นะครับแต่ตลาดส่วนใหญ่ก็มองไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ 75 basis point อย่างไรก็ตามเนี่ยนายพาเวลก็ยังคาดการณ์ว่าตลาดการจ้างงานสหรัฐก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะครับซึ่งก็น่าจะช่วยลดแรงกดดันของเฟดไปได้เปราะหนึ่งเพราะหากการจ้างงานยังสูงขึ้นต่อเนื่องซึ่งหมายถึงว่าอัตราการว่างงานลดลงเนี่ยก็จะทำให้เฟดเนี่ยตัดสินใจได้ยากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการจ้างงานที่สูงขึ้นจนก่อให้เกิดการเพิ่มขึ้นของค่าแรงซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อเช่นกันนายพาเวลก็ยังให้ความเห็นอีกว่าการที่จะลดอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับนอกจากนี้เนี่ยประธานเฟดก็ยังยกตัวอย่างสมัยที่นายพอลวอลเกอร์อดีตประธานเฟดที่ดำรงตำแหน่งในช่วงทศวรรษปี 1970 ว่าการที่เฟดเนี่ยไม่ได้ดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เลยทำให้เฟดต้องเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนทำให้เศรษฐกิจสหรัฐตอนนั้นเนี่ยเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ก็สรุปได้ว่าคำกล่าวของนายพาวเวลก็คือต้องการสื่อให้เห็นว่าเฟดเนี่ยให้ความสำคัญต่อการสกัดเงินเฟ้อมากกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ แต่คำถามก็คือว่าเฟดจะสกัดเงินเฟ้อรอบนี้โดยไม่ก่อให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยได้หรือไม่นะครับโดยเฉพาะอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐที่สูงสุดในรอบเกือบ 40 ปีอันเป็นผลจากความต้องการการบริโภคที่เพิ่มขึ้นหลังการระบาดโควิดแล้วก็รวมทั้งการชะงักของห่วงโซ่อุปทานรวมทั้งราคาเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนที่ยังยืดเยื้อรวมทั้งที่ผ่านมาก็ยังมีภาวะภัยแล้งในประเทศจีนอีกด้วยครับก็ดูจากอดีตที่ผ่านมานับตั้งแต่ทศวรรษปี 1950 นะครับ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยภายในระยะเวลา 2 ปีทุกๆครั้งที่อัตราเงินเฟ้อเกิน 4% และก็อัตราการว่างงานเนี่ยต่ำกว่า 5% นะครับ และรอบนี้ก็เช่นกันนะครับที่เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับการหนีเสือปะจระเข้เพราะกลายเป็นว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงสุดในรอบหลายปีส่วนอัตราการว่างงานก็ต่ำสุดในรอบหลายปีเช่นกันนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเฟดก็จะใช้เครื่องมือทางนโยบายการเงินหลักก็คืออัตราดอกเบี้ยหรือว่า Federal Fund Rate ที่ธนาคารและสถาบันการเงินเรียกเก็บในการกู้ยืมระหว่างกัน ในระยะเวลาช่วงข้ามคืนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวกำหนดถึงต้นทุนการกู้ยืมของธนาคารสถาบันการเงินธุรกิจ รวมไปถึงภาคครัวเรือน เพื่อให้บรรลุถึงความมีเสถียรภาพด้านราคา และภาวะการจ้างงานที่สมดุลนะครับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่ธนาคารกลางสหรัฐต้องการลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจลง ก็จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงกว่าปกติ ทั้งนี้เนี่ยนิยามคำว่าปกติหรือว่า natural rate เนี่ยเฟดก็จะตั้งอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.5% นะครับ ส่วนอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็อยู่ที่ 2%และเมื่อใดที่เศรษฐกิจกำลังชะลอตัวเนี่ยเฟดก็จะมีการปรับลด Federal Fund Rate ต่ำกว่า Natural Rate นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นการกู้ยืม การจับจ่ายใช้สอย แล้วก็สนับสนุนตลาดแรงงานอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงนี้ที่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อนข้างสูงในรอบ 40 ปีเนี่ยแล้วก็มีโอกาสที่สูงกว่านี้เนี่ยเฟดก็เลยมีการหยุดการรายงานประมาณการตัวเลขอัตราดอกเบี้ย neutral นะครับมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2020 นะครับ ในขณะที่ตัววัดอัตราเงินเฟ้อที่เฟดมองเนี่ยก็จะอยู่ที่ดัชนีราคาจากรายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะครับ หรือว่า Personal Consumption Expenditure Price Index นะครับ ซึ่งก็คือตัวย่อคือ PCE นะครับ ที่มีการตัดรายการสินค้าที่มีความผันผวนของราคาอย่างอาหารและก็พลังงานออกไปนะครับ ส่วนดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เนี่ยเฟดก็ยังติดตามนะครับ เนื่องจากมีอิทธิพลต่อการคาดการณ์ของผู้บริโภคต่ออัตราเงินเฟ้อในอนาคต แต่การใช้มาตรการการเงินที่เข้มงวดของเฟดในแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐเสมอไปนะครับ แต่จากสถิติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเฟดมักไม่ประสบความสำเร็จในการคุมภาวะเงินเฟ้อที่สูง จากการใช้มาตรการการเงินเชิงรุก โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการหดตัวลงแรงของเศรษฐกิจได้นะครับ ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ เห็นได้จากตัวเลข GDP รายไตรมาสของสหรัฐที่หดตัวลงนะครับ แต่ที่เห็นก็ยังเป็นแค่เพียง soft landing แต่จะถึงขั้น hard landing หรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จากนี้ ซึ่งหากพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่เคยพูดเอาไว้นะครับว่าเป็นช่วงที่อัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่สูงเป็นสถิติ แล้วก็อัตราการจ้างงานต่ำเนี่ยทำให้การดำเนินนโยบายการเงินรอบนี้ของเฟดเนี่ยถือว่าเข้มข้นสุดนะครับนับตั้งแต่ปี 1981 นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราก็คาดว่าเฟดจะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป แต่จะขึ้นไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เป็นเวลานานเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับ แต่สถานการณ์ผิดปกติแบบนี้เนี่ยเฟดอาจจะตัดสินใจใช้ยาแรงนะครับ โดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 100 basis point ในการประชุมปลายเดือนกันยายนก็เป็นได้นะครับ แม้จะเป็นการช็อกตลาด แต่การปรับขึ้นแต่เนิ่นๆในภาวะเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรเนี่ยก็ย่อมดีกว่าที่จะทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ ตามข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมา โดยที่ไม่มีความชัดเจนนะครับ และก็หากปล่อยให้นานเท่าไหร่ก็จะยากลำบากมากขึ้นนะครับ ถ้าเช่นนั้นเนี่ยตลาดหุ้นก็คงจะปรับตัวลงแรง ซึ่งนั่นก็หมายถึงโอกาสที่นักลงทุนจะได้ซื้อของถูกอีกครั้ง ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศ ก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ